สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมจะได้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รู้จักวันนี้ก็คือ ตุ๊กตาดินเผานะครับ สู่เอกลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชนบ้านดงหลวงนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เรานะครับจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับตุ๊กตาดินเผา เรานะครับมาทำความรู้จักเกี่ยวกับชุมชนบ้านดงหลวงในเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ ชุมชนบ้านดงหลวงนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ ห้า ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน รหัสไปรษณีย์ ห้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ โดยอาณาเขตของชุมชนบ้านดงหลวงนะครับ สามารถแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง บ้านดงหลวงหมู่ที่ ห้า สอง บ้านวังมุ่นหมู่ที่ เจ็ด สาม บ้านดงเหนือหมู่ที่ แปด สี่ บ้านดงเจริญหมู่ที่ สิบ และ ห้า นะครับ บ้านดงใต้พัฒนาหมู่ที่ สิบเอ็ด ภูมินามหรือความหมายของชื่อหมู่บ้านดงหลวงนะครับ มาจากสองคำคือคำว่าดง ที่หมายถึงป่าที่มีต้นไม้นะครับขึ้นอย่างหนาแน่น กับคำว่าหลวงที่หมายถึงใหญ่ เป็นภาษาพื้นเมือง ซึ่งเมื่อเรารวมสองคำนี้เข้าด้วยกันนะครับ จึงหมายถึงพื้นที่ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ประวัติศาสตร์ของชุมชนบ้านดงหลวงนะครับ มีการสันนิษฐานไว้ว่าเมื่อประมาณปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ได้มีราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อทำมาหากินนะครับ และต่อมานะครับก็มีราษฎรจากอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาจับจองที่ดินเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่มีแม่น้ำไหลผ่านหมู่บ้านนะครับจำนวนถึงสองสายด้วยกัน ซึ่งเหมาะแก่การเกษตรกรรมเป็นอย่างมากนะครับ จึงมีผู้คนเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นจนกลายเป็นหมู่บ้านที่มีประชากรหนาแน่นขึ้นตามลำดับเท่าทุกวันนี้นะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านชุมชนบ้านดงหลวงนั้นนะครับ มีอยู่มากมายหลายชนิด อาทิเช่น หมอนปลอง ตุ๊กตาดินเผา กระเป๋าด้นมือเป็นต้นนะครับ โดยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจ เป็นเอกลักษณ์และได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ชุมชนบ้านดงหลวงนั่นก็คือ ภูมิปัญญาการปั้นตุ๊กตาดินเผานั่นเองครับ เจ้าของภูมิปัญญาคือคุณลุงอดุลเชื้อจิต หรือครูช่างปั้นสปะ เป็นเจ้าของภูมิปัญญาการปั้นตุ๊กตาดินเผาที่มีความเชี่ยวชาญ เทคนิคและวิธีการในการปั้นตุ๊กตาดินเผาเป็นอย่างมาก ด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า สิบ ปี โดยครูช่างปั้นสปะยังมีแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่มีความสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับการปั้นตุ๊กตาดินเผา ซึ่งแหล่งเรียนรู้มีชื่อว่าแหล่งเรียนรู้ปั้นสปะดงหลวง จุดเริ่มต้นของการมาเป็นครูช่างปั้นสปะ โดยคุณลุงอดุลเล่าว่า หลังจากที่ประสบปัญหาการขาดทุนในการทำธุรกิจซื้อขายลำไยและลำไยอบแห้ง ทำให้คุณลุงอดุลได้คิดว่าการทำธุรกิจที่ต้องมีการลงทุนสูงนั้นมีความเสี่ยงสูงที่จะล้มเหลว คุณลุงอดุลเลยได้หาแนวทางในการทำธุรกิจใหม่ ซึ่งมีการผลิตที่ไม่ใช้ต้นทุนสูง จึงได้ออกหาแรงบันดาลใจในการทำงาน จากงานวันเกษตรแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเข้าไปดูงานของกลุ่มเครื่องปั้นดินเผาของบ้านป่าตาล ตำบลสันผักหวาน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จึงเกิดความคิดและแรงบันดาลใจที่อยากจะทดลองทำงานเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาตั้งแต่ตอนนั้น ด้วยการเรียนรู้ใฝ่หาความรู้ทั้งจากอาจารย์และนักวิชาการจากมหาลัยต่างๆของภาคเหนือ อีกทั้งจากจินตนาการความคิดสร้างสรรค์และความสามารถของลุงอดุลทำให้สามารถออกแบบผลงานเครื่องปั้นดินเผาและสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองได้ ด้วยความสามารถของคุณลุงอดุลนะครับทำให้ได้รับรางวัลการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ในระดับ สอง ดาว เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับ สี่ ดาวนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และระดับ สาม ดาวนะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งนะครับยังได้รับรางวัล พี เอส โอ ทำให้มีโอกาสนะครับไปแสดงสินค้าตามสถานที่ต่างๆ จนผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักของตลาดและผู้บริโภคทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นหรือเอกลักษณ์ของตุ๊กตาดินเผาบ้านดงหลวงนะครับ คือจะไม่เน้นการผลิตเครื่องปั้นดินเผาในลักษณะแจกันหรือภาชนะ แต่จะเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะในส่วนของตุ๊กตาดินเผาในลักษณะงานประติมากรรม แบบลอยตัว และมีการปั้นตุ๊กตาชาวเขา ตุ๊กตาช่างฟ้อน ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์การปั้นของชาวบ้านดงหลวงนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปั้นตุ๊กตาดินเผานะครับกับคุณลุงอดุลก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหมาที่ว่าแน่ยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ